ก็สวัสดีครับพบกับผมช่อง Hin Channel คือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ พากันไปปักเบ็ดเนาะครับเดี๋ยวสิพาไปอ่ายามเบ็ดเนาะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ สองทุ่มครับ ไปปักเบ็ดไว้ตั้งหกโมงมื้อนี้ก็ อ่าสิพาไปเบิ่งว่า อ่าปักเบ็ดไว้ประมาณสี่สิบหลังนี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิพาไปยามเบ็ดเอามันสิได้ ปลาหลายบ่เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยว อ่าว่าสิหมานบ่มื้อนี้ปักเบ็ดนะครับเนาะตามมาเลยครับ
เนี่ยก็พามายามเบ็ดนะครับเนาะ บรรยากาศก็ เก่าคือเก่านะครับเนาะ พามายามเบ็ด โอ้ ติดป่าบ่เด้อครับเด้อ พี่น้อง บรรยากาศก็ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ พามายามเบ็ด อืมบ่ทันได้ติดเนาะครับเนาะ ก็เพิ่งใส่มาเนาะ บรรยากาศก็ กลางค่ำกลางคืนนะครับเนาะ พามายามเบ็ด เป็นนะครับที่ถือปลาจากตัวเนาะพี่น้อง ท่านติดเนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้ก็บ่ทันได้ถือเนาะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ ตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะครับเนาะ ประมาณ สามสี่ทุ่มนะครับ พามายามเบ็ด กับ บ่าว Hin Channel นะครับเนาะ มื้อนี้บรรยากาศก็ดีดีเด้อพี่น้องเนาะ สิมีถือปลาขอจักตัว นะครับ บรรยากาศก็บ่ซีเรียสเนาะครับเนาะ อืม บรรยากาศก็ยังคือเก่าเนาะ มันติดนะครับ ปลาติดนะครับ ยังบ่ถึงนะครับนะ โอ้พี่น้อง พ่อของไงเด้อครับบ้าน โอ้ เบิ่งนะครับเบ็ดหูคูจูเลยครับ เจออย่างโอ้บ้านนี่ จึงดึงไปสิเนาะพี่น้องเบิ่ง เบ็ดโค้งลงโค้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมสีเบิ่งกันนะครับ ติดบ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมาลุ้นนะครับ ขอสำรวจก่อนนะครับเนาะ อย่างกินเนาะ อย่างเนาะ มาแนวนี้เนาะ ตายแล้ว อืม โอ้ ของไงวะพี่น้อง ผมก็สักสิว่ามันใจแล้วครับ อย่างว่า อย่างว่า โอ้พี่น้องครับปลาไหลเด้อครับเด้อ ปลาไหลเนาะครับเนาะ เอ้ย เห็นตัวแล้วครับพี่น้องเห็นตัวแล้วมึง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  ปลาไหลนะครับ โอ้ กินแล้วครับโอ้ปลาไหลครับ ดูเนาะพี่น้องดูเนาะ อืมพี่น้องปลาไหลปลาไหล อืม โอ้โห ผมว่างามนะ กินดึกป่ะวะ อืมปลาขวากำลังความงามเลย โอ้เหยียบด้วย กันมึงสิกินปานนี้นะ ติดหอดมื้อเช้าก็บ่หลุด สิปานนี้ โอ้ ยังไงนะครับเนาะ อืม ปลาขวานะครับเนาะ คุณดูครับ ปลาขวาโตกำลังงามๆนะครับ อืม พี่น้อง กินด้วยความเด้อบัด เบิ่งดูครับปลาขวา โตกำลังงามๆเนาะครับเนาะ หักเลยบ่
มันหาโคนมัน ใส่ซ้ำกัน
ติดที่นี่บ่
เออ
พี่น้องตัวงามๆนะครับ
แต่กูจะเสียบไว้อยู่หม่องมันมีป่าเลนออกอยู่
ปลาขวานะครับ พี่น้องถอนเบ็ดแล้วครับ ปลาอย่างนี้พี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้ บุดนะครับเนาะ
ไม้รถตรงนี้คลองบ่ค่อยเท่าใดหรอก อยู่ในนาบ่ได้
ตัวแม่บ่ได้ดอกโอ้
เห็นมึง
โอ้
เห็นบ่
สรุปบ่เนี่ย ปอด ชัว สรุปยอดขึ้นนี่เนาะ โอ้ ใหญ่ตัวใหญ่ ปักเบ็ดห้าสิบหลัง มีหมูตายแล้วนี่เนาะ อืม